โปรเจกต์งานวันเนี้ยเราจะต้องปิดให้ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะคุณหนู
ช่วยด้วยช่วยด้วย เร็วรีบลงไปช่วยคนกัน
เดี๋ยวก่อนนะคะผู้จัดการ แต่ลูกค้าที่เราคุยด้วยวันนี้เขาเกลียดคนมาสายมากเลยนะคะ
ไม่ได้ เราจะต้องรีบช่วยคนก่อน
คนไข้เป็นอัลไซเมอร์นะครับ ผมว่าต้องมีอะไรไปกระตุ้นความทรงจำ อาจจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันครับ ญาติคนไข้สามารถชำระค่าใช้จ่ายได้ที่การเงินนะครับ
เอ่อเดี๋ยวนะคะหมอ ฉันไม่ใช่ญาติเขาค่ะ คุณยายคะ คุณยาย มีเบอร์โทรศัพท์ทางบ้านบ้างไหมคะ เดี๋ยวหนูมีประชุมสำคัญมากเลยอะค่ะคุณยาย งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะคุณยาย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเลยหนู หนู หนูอย่าไปเลยนะ อย่าทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวเลย หนูอย่าไปเลย หนูอยู่กับฉันนะ อย่าทิ้งฉันอยู่คนเดียว
ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
นี่มาสายเหรอ
พอดีว่าฉันมาประชุมเรื่องโปรเจกต์นั้นนะคะ
นี่คุณไม่รู้เหรอว่าเจ้าของบริษัทที่เนี่ยเกลียดคนมาสายมากนะ คุณทำตัวแบบเนี้ยยังอยากจะร่วมงานกับบริษัทเราอีกเหรอ ฝันไปเหอะ
คุณยาย
เดี๋ยวนะหนู
นี่ยายหายดีแล้วเหรอคะ
อะไรนะหนู
เดี๋ยวหนูต้องไปทำงานต่อค่ะคุณยาย งั้นเอางี้ละกันนะคะคุณยาย คุณยายเอาเงินเนี่ยไปหาซื้ออะไรกินนะคะ เดี๋ยวนะยาย เงินมันสกปรกนะคะยาย ยาย ยายคะ
หนู หนูไปทำงานเถอะ ยายอ่ะสบายดี ไม่เป็นอะไรแล้ว เดินทางดีๆนะ
เดี๋ยวนะ พี่ไม่ใช่ผู้จัดการ yeeyee ของบริษัทเราเหรอ ได้ยินว่านัดคุยโปรเจกต์ใหญ่ ดันไปสายตั้งสองชั่วโมงเนี่ย ลูกค้าถึงขั้น cancel งานเลยเหรอ yeeyee คนอย่างเธอเนี่ย มันช่างทำให้บริษัทขายหน้าซะจริง
จริงว่ะ
เสียดายนะ ถ้าโปรเจกต์นั้นเป็นของฉัน ด้วยความสวยของฉัน โปรเจกต์เนี่ยสบายมาก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ผู้จัดการ yeeyee ไปหาลูกค้าสาย จนทำให้ลูกค้าต้อง cancel งาน ฉันว่านะ yeeyee ไม่มีคุณสมบัติพอจะเป็นผู้จัดการ
yeeyee นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ใครบอกว่าลูกค้ารายใหญ่ cancel งานคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราเดินทางมาเองเลยเหรอครับ แล้วไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เป็นใครครับ
คนคนเนี้ยคือคุณยายของผม
ฮะ คุณยาย
สวัสดีค่ะคุณยาย
หล่อนเป็นใครอ่ะ ถือดียังไงอ่ะมาเรียกฉันว่ายาย
คุณยายคนเนี้ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่ผมเป็นคนดูแลอยู่
ฉันนี่แหละเป็นประธานผู้ก่อตั้งบริษัทแล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทที่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เงินมันสกปรกนะคะยาย
คุณยายครับ เงินมันสกปรกนะครับ
ฮะเงินมันสกปรกเหรอ แต่ยายว่านะ เงินเนี่ยมันน่ากลัวมากกว่านะ
ยาย ยายหายไปไหนมา รู้ไหมว่าผมเป็นห่วงมากเลยเนี่ย คนที่บ้านก็เหมือนกัน
ก่อนจะกลับบ้านน่ะ ไปที่หนึ่งกับยายก่อนนะ ฉันตัดสินใจแล้วที่จะร่วมงานกับบริษัทของคุณ
จริงๆเหรอครับคุณลูกค้าคือทางเราดีใจจริงๆครับ
แต่ว่า โปรเจกต์ของบริษัทเนี้ยฉันต้องให้ผู้หญิงคนนี้ดูแล
หนูเหรอคะ
โปรเจกต์อะที่วางไว้สิบล้านฉันจะเปิดใหม่เป็นร้อยล้าน